ท้อ กับ ลูกท้อ ท้อ กับลูกท้อ ท้อ กับลูกท้อ ท้อ 灰心绝望 กับ 与 กับ 与 ลูกท้อ 桃子ท้อ 灰心绝望 กับ กับ 与 ลูก ลูกท้อ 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 桃子ท้อ กับลูกท้อ ท้อ กับลูกท้อ 灰心绝望與桃子ท้อ ท้อ ท้อ ทออทอโทท้อ ทออทอโทท้อ ท้อ灰心绝望到想放弃ท้อ ท้อ ท้อ可以用在ท้อใจ ท้อ可以用在ท้อใจ ใจ是心ท้อใจ ท้อใจ灰心ท้อแท้ ท้อแท้ แท้ ทอแอแทโทแท้ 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 แท้如果单独用แท้的时候，它是真品，真品，真的东西，แท้ แท้ 在这里ท้อแท้ ท้อแท้它是强调真的灰心绝望，ท้อแท้ ท้อแท้ 强调真的灰心绝望，ท้อแท้ ท้อแท้ ท้อถอย ท้อถอย ถออยถอย ถอยถอย ถอย它是倒退，ถอย它是倒退，ท้อถอย ท้อถอย，在这里它也是灰心绝望想退步，灰心绝望想退步，ท้อถอย ท้อถอย ท้อใจ ท้อแท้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  ท้อถอย三个ท้อใจ ท้อแท้ ท้อถอย 都是灰心绝望到想放弃。通常我们会讲อย่า通常我会加อย่า在前面，อย่า อย่า它是别อย่า อย่า อย่า อย่า发音อย่า的时候嘴巴张开，อย่า อย่า 拉长音，发音好像雅房的雅，อย่า อย่า อย่าท้อใจ อย่าท้อใจ 别灰心，别放弃。อย่าท้อแท้ อย่าท้อแท้ 别灰心，别放弃。อย่าท้อถอย อย่าท้อถอย 别灰心，别退步，别放弃。อย่าท้อถอย อย่าท้อใจ อย่าท้อใจ อย่าท้อแท้ อย่าท้อแท้ อย่าท้อถอย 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 别灰心，别放弃。当我们对某某事情感到灰心绝望，我们可以用ท้อกับ ท้อกับ然后就加名词在后面ท้อกับ ลูก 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 ลูก在名词它是孩子，ลูก名词它是孩子，ลูก。如果它是量词，圆圆的也是叫ลูก ลูก。在这里ท้อกับลูก ท้อกับลูก ท้อกับลูก对孩子感到灰心绝望，对孩子感到灰心绝望，就比较类似孩子常做不正当的事，孩子常做不正当的事，父母怎么劝告他都不听，会让父母ท้อ ท้อกับลูก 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 ท้อกับลูก对孩子感到灰心绝望。ท้อกับงาน ท้อกับงาน งาน งาน งออานองาน งาน ท้อกับงาน งาน是工作。ท้อกับงาน ท้อกับงาน งาน งาน它会有งาน会有งง的音在前面งาน งาน งาน งาน是工作，对工作感到灰心绝望。ท้อกับงาน ท้อกับงาน 意思就是对公司绝望、失望、不得已，对公司绝望、失望、不得已，或是出很多问题。ท้อกับงาน ท้อกับงาน ท้อกับชีวิต ท้อกับชีวิต ชีวิต它是生命或是生活。ท้อกับชีวิต ท้อกับชีวิต 就是对生活感到灰心绝望，对生活感到灰心绝望，对生活绝望、失望、无力。ท้อกับชีวิต ท้อกับชีวิต เวลาที่ท้อ เวลาที่ท้อ อยากถอดใจ เวลาที่ท้อ อยากถอดใจ อยากถอดใจ เวลา เวลา它是时间或是时候，เวลา ที่ ที่ ที่它是地方，在这边ที่ท้อ ที่ท้อ意思是有灰心绝望。เวลาที่ท้อ เวลาที่ท้อ时间时候有灰心绝望，意思就是当有灰心绝望的时候，当有灰心绝望的时候，เวลาที่ท้อ เวลาที่ท้อ อยาก อยาก 这个อยาก อยอากอยาก อยอากอยาก อยาก后面它有กอไก่มัน发音的时候它会有可的音在后面发音อยาก อยาก它发音好像อยาก可是这个可的音在后面อยาก อยาก อยาก อยาก是想要，想要อยาก ถอด ถอด ทออดอถอด ทออดอถอด ถอด ทออดอถอด ถอด是脱，脱衣服解密ถอด ถอด ถอด ใจ ใจ是心，ใจ是心ถอดใจ ถอดใจ把心脱掉，它就是认输想放弃，认输想放弃ถอดใจ ถอดใจ认输想放弃ถอดใจ อยากถอดใจ อยากถอดใจ想要认输想放弃อยากถอดใจ อยากถอดใจ它就是想放弃เวลาที่ท้ออยากถอดใจ เวลาที่ท้ออยากถอดใจ เวลาที่ท้ออยากถอดใจ เวลาที่ท้ออยากถอดใจ当有灰心绝望的时候，想要认输，想放弃，意思就是当灰心绝望想放弃时，เวลาที่ท้ออยากถอดใจ เวลาที่ท้ออยากถอดใจ เวลาที่ท้ออยากถอดใจ ให้กินลูกท้อ ให้กินลูกท้อ ให้是给或是让或是要，กิน是吃，ให้ให้是给让或是要，ให้ให้กินกิน是吃，กินกิน是吃ลูกท้อ ลูกท้อ是桃子，ลูกท้อ ให้กินลูกท้อ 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 给吃桃子，也可以用在要吃桃子。给吃桃子，也可以用在要吃桃子。ให้กินลูกท้อ ให้กินลูกท้อ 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 给吃桃子ให้กินลูกท้อ ลงท้องไปเลย ลงท้องไปเลย直接下肚子ลง是下下去下去ลงลง ท้อง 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 ท้อง是肚子ท้อง ท้อง肚子ลงท้อง下肚子ไป是去ลงท้องไป ลงท้องไป下肚子去เลยเลย它是超过เลย是超过或是马上เลย放在动词的后面，动词接เลย它就是马上或是即可。动词接เลย它就是马上。ลงท้องไปเลย ลงท้องไปเลย下肚子去马上，意思它就是直接下肚子，直接下肚子。ลงท้องไปเลย ลงท้องไปเลย直接下肚子。กินกิน是吃กิน กิน กิน是吃กินลงท้องไปเลย กินลงท้องไปเลย 意思就是直接吃东西下肚子。กินลงท้องไปเลย กินลงท้องไปเลย ให้กินลูกท้อ ให้กินลูกท้อ ลงท้องไปเลย ให้กินลูกท้อ ลงท้องไปเลย给吃桃子下肚子马上，意思就是要把桃子吞下肚子，要把桃子吞下肚子。这句内涵就是把绝望吞下肚子，把绝望吞下肚子。ให้กินลูกท้อลงท้องไปเลย ให้กินลูกท้อ ลงท้องไปเลย ใช้ความหวานของลูกท้อ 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 ใช้是使用ใช้ ใช้使用ความหวาน ความหวาน หวาน是甜ความหวานความควอามความ ควอามความความ放在หวาน的前面会让หวาน变成名词。在这里ความหวาน它就是甜味ใช้ความหวาน ใช้ความหวาน使用甜味ของของ意思的二是东西ของของลูกท้อ ลูกท้อ桃子ความหวานของลูกท้อ ความหวานของลูกท้อ甜味的桃子在这里它意思是桃子的甜味，桃子的甜味。泰语跟中文这句会颠倒，中文会讲桃子的甜味，泰语会讲甜味的桃子，甜味的桃子。ความหวานของลูกท้อ ใช้ความหวานของลูกท้อ使用甜味的桃子，中文就是使用桃子的甜味，使用桃子的甜味，ใช้ความหวานของลูกท้อ ใช้ความหวานของลูกท้อ ใช้ความหวานของลูกท้อ เพิ่มพลัง แก้ความท้อ เพิ่มพลัง แก้ความท้อ เพิ่ม เพิ่ม它是增加，เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม这个เพิ่ม发音好像碰碰，然后还有 m m 在后面就发音เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม增加พลังพอพาน是念ผะรออะงอลัง พลัง พลัง พลัง它是力气เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง增加力气เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง แก้ความท้อ แก้ความท้อ แก้ แก้它可以用在化解或是改善แก้ แก้ ความ ความ ความ它放在ท้อ的前面ความ放在ท้อ的前面它会让ท้อ变成名词，然后ท้อ在这里它就是灰心绝望、失望的事。ความท้อ ความท้อ灰心绝望、失望的事แก้ความท้อ แก้ความท้อ化解灰心绝望、失望的事แก้ความท้อ เพิ่มพลัง แก้ความท้อ เพิ่ม เพิ่มพลัง แก้ความท้อ เพิ่มพลัง แก้ความท้อ 意思就是添加力量，化解灰心的沮丧。添加力量，化解灰心的沮丧。เพิ่มพลัง แก้ความท้อ เพิ่มพลัง แก้ความท้อ ใช้ความหวานของลูกท้อ ใช้ความหวานของลูกท้อ เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง แก้ความท้อ เพิ่มพลัง แก้ความท้อ ใช้ความหวานของลูกท้อ เพิ่มพลัง แก้ความท้อ 使用桃子的甜味增添力量，化解灰心的沮丧。使用桃子的甜味增添力量，化解灰心的沮丧。ใช้ความหวานของลูกท้อ เพิ่มพลังแก้ความท้อ ใช้ความหวานของลูกท้อ เพิ่มพลังแก้ความท้อ เพื่อเดินหน้าสู้ต่อไปเพื่อเดินหน้าสู้ต่อไปเพื่อ发音เพื่อเพอเอือเอือเอือ的音พอเอือเพื่อเพื่อเพื่อ它是为为了เพื่อเดินเดิน它是走走步เดินเดินหน้าหน้า它是脸拒绝前面写一个หน้า它是脸拒绝前面写一个เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า它就是往前走เดินหน้าเพื่อเดินหน้าเพื่อเดินหน้า为了往前走为了走在前面เพื่อเดินหน้าเพื่อเดินหน้าเพื่อเดินหน้าสู้สู้他奋斗สู้สู้ต่อไปสู้ต่อไป它就是继续下去继续下去奋斗เพื่อเดินหน้าสู้ต่อไปเพื่อเดินหน้าสู้ต่อไป它就是为往前走继续奋斗为往前走继续奋斗เพื่อเดินหน้าสู้ต่อไปเพื่อเดินหน้าสู้ต่อไปอย่าเอาลูกท้อมาอย่าเอาลูกท้อมา别拿桃子来อย่าอย่า它是别อย่า别เอา是要或是拿เอา是要或是拿ลูกท้อ是桃子ลูกท้อ是桃子มา是来อย่าเอาลูกท้อมาอย่าเอาลูกท้อมา别拿桃子来เอา它是要เอา有มา在后面它变成拿来拿来อย่าเอาลูกท้อมา别拿桃子来อย่าเอาลูกท้อมาอย่าเอาลูกท้อมา别拿桃子来ทำให้ท้อทำให้ท้อทำให้ท้อ让我们有灰心ทำ是做ทำ是做ให้是给ทำให้在这里ทำให้它是让在这里ทำให้它是让ทำให้ท้อทำให้ท้อ让我们灰心绝望อย่าเอาลูกท้อมาทำให้ท้อ อย่าเอาลูกท้อมาทำให้ท้อ อย่าเอาลูกท้อมาทำให้ท้อ 别拿桃子来让我们灰心绝望。意思就是别让自己灰心绝望到想放弃。别让自己灰心绝望到想放弃。อย่าเอาลูกท้อมาทำให้ท้อ อย่าเอาลูกท้อมาทำให้ท้อ 别让自己灰心绝望到想放弃。เวลาที่ท้อ อยากถอดใจ เวลาที่ท้อ อยากถอดใจ 当灰心绝望想放弃时，เวลาที่ท้อ อยากถอดใจ เวลาที่ท้อ อยากถอดใจ ให้กินลูกท้อ ลงท้องไปเลย ให้กินลูกท้อ ลงท้องไปเลย要把桃子吞下肚子。这句内涵就是把绝望吞下肚子，把绝望吞下肚子。ให้กินลูกท้อ ลงท้องไปเลย ให้กินลูกท้อ ลงท้องไปเลย ใช้ความหวานของลูกท้อ ใช้ความหวานของลูกท้อ เพิ่มพลังแก้ความท้อ ใช้ความหวานของลูกท้อ เพิ่มพลังแก้ความท้อ使用桃子的甜味添加力量，化解灰心的沮丧。ใช้ความหวานของลูกท้อ เพิ่มพลังแก้ความท้อ เพื่อเดินหน้า เพื่อเดินหน้า เพื่อช่วย เพื่อเดินหน้าสู้ต่อไป เพื่อเดินหน้าสู้ต่อไป 为往前走继续奋斗，为往前走继续奋斗。เพื่อเดินหน้าสู้ต่อไป เพื่อเดินหน้าสู้ต่อไป อย่าเอาลูกท้อมา อย่าเอาลูกท้อมา ทำให้ท้อ อย่าเอาลูกท้อมาทำให้ท้อ อย่าเอาลูกท้อมาทำให้ท้อ 别让自己灰心绝望到想放弃。อย่าเอาลูกท้อมาทำให้ท้อ 这一句意思就是อย่าท้อ อย่าท้อ อย่าท้อ 别放弃สู้สู้นะคะสู้สู้นะคะสู้สู้นะคะ它就是加油加油哦สู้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 它不奋斗สู้สู้นะคะ在这里它就是加油哦อย่าท้อ别放弃สู้สู้นะคะ加油哦อย่าท้อสู้สู้นะคะ别放弃加油哦。